สองยองเนาะ ลาวซึ่งมีกัน เอาขายตี้ดินเนาะ ตั้งสนามบินจีน
มันหูหมอแนบ ก็คือลักษณะ บันดาลโทสะ แสดงว่าบ้าน ลงมา มาถึงก็ พยายามกดเรียก เก็บตุ้มโยนไป
มันลุงก็ไม่รู้ว่ามันมาทวงหรืออะไรลุงก็ไม่รู้นะ
ครับ
ลุงได้ยินเสียงโวยวายลุงก็เลยเดินออกไปดู เห็นมันเฟี้ยงของเข้าไปในบ้าน
ครับ
ลุงก็เลยยืนดูอยู่แล้วมันก็เดินมันเฟี้ยงเสร็จแล้วมันก็เดิน เดินออกมาจะขึ้นรถแล้วมันก็ตะโกนถามลุงมองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
ลุงก็เลยเดินเข้าบ้านพอเดินเข้าบ้านมันก็ขับรถ
ครับ
ผ่านหลังลุงไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละวันนั้นนะ
วันนั้นเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มากี่คนลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ผู้ชายนะ
ครับ
รูปร่างมันสูงมีหนวดเรียวๆนะ
ครับ
ใส่มีหนวดเรียวๆแล้วมันรู้สึกว่าจะสักยันต์ข้าง
ครับ
นะสักยันต์ แต่เห็นหน้ามันไม่ชัดนะ
ครับ
เพราะว่ามันใส่หมวกแบบปิดๆเงี้ย
อืมใส่หมวกปิดอยู่
ใส่หมวกแต่ว่ามันมีหนวดเรียวๆอะ
ครับ
หนวดรูปร่างมันสูง
ครับ
แต่รถคันนี้รู้สึกว่ามันจะผ่านหลายหนแล้วนะ
มาหลายครั้ง
ไอ้คันเนี้ยนะมันจะผ่านบ้านนี้หลายหนแล้วนะ
ครับ
มาแต่เราไม่ได้สังเกตดู
เออ มันผ่านนะแต่ลุงก็ไม่ได้สังเกตดูนะแต่วันนั้นน่ะมัน ได้ยินเสียงมันโคมคามโคมคามวูวากวูวากอ่ะ
ครับ
ก็เลยเดินออกไปดูอ่ะ
ครับ
มันเฟี้ยงของไป <laughs> มันก็เลยหันมาหาเห็นลุงมันก็เลยตะโกนถามว่ามองอะไรลุง
ครับ
เนี่ยแค่นั้นนะ
พูดลักษณะหาเรื่องเนาะ
ครับมันก็เขาก็คงโมโหนะ
ครับ ครับ
ดีเราไปเห็นด้วยมันก็คงอารมณ์เสียด้วยอะไรด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วนะ
ครับ
ไอเห็นมันเฟี้ยงของไปบนบ้านด้วยไง
ครับ
เฟี้ยงของเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็
แบบว่าเขาก็หวาดกลัวค่ะ
ครับ
หวาดกลัวเวลาออกไปตลาดตอนเช้าเงี้ย
ใช่ ตอนเช้ากลัวมันมาดักอ่ะ
อืม อืม
มันหวาดกลัว
เพราะว่าลูกสาวลุงก็ต้องออกมาตอนประมาณตี 5ตีอะไรพวกนี้
ครับก็คือไปตลาดเนาะ
กลัว ไปตลาดอ่ะ
อืม
ครับ
กลัวมันจะมาดักตรงหน้าบงหน้าบ้านเกิด ลูกสาวลุงออกไปเกิดมันดักเงี้ย
ครับ
แล้วเกิดมันดักแล้วมัน จะนั่นยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ
ครับ เห็นว่าเพื่อนบ้านแถวนี้มีเด็กๆอายุน้อยอยู่
มันก็
เด็กอายุ3-4 ขวบอยู่ใช่ไหมครับ
บ้านจอย
ไม่มี
มี
บ้านตรงข้ามหรอก
บ้านตรงข้ามมันเธอไปอีกอะ
ครับ บ้านหลังถัดไปนะครับเห็นว่าเขาย้ายหนีเลย
ครับครับ ครับ
ไปก่อนเอาไว้อยู่ที่อื่นก่อน
เห็นออกไปอยู่
ไป
ครับ
อยู่เชียงใหม่ก่อน
ไปออกไปอยู่เชียงใหม่ก่อน
อืมไปอยู่ที่อื่นก่อนเพราะว่าอะไรครับเขากลัวเหรอครับ
ก็เป็นครอบครัวเนาะ
อืม
อืม
ข้างบ้าน
เด็กเล็ก เด็กก็กลัว
เด็กมันกลัวครับ
ครับ
ลูกสาวบ้านนี้ก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ลูกสาวบ้านนี้เขาก็หนีไปแล้วอะ
ครับ
อยู่ไม่ได้กลัวเขามาคุกคามมันกัน
ครับ
เด็กเด็กมันกลัว
แล้วเราได้รับผลกระทบ โดนข่มขู่จากคนแปลกหน้า มาขว้างหน้าของหน้าบ้านเรา จึงทำให้เรารู้สึกกลัวและไม่ปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน พวกเราเลยย้ายออกไปอยู่ที่อื่น เพื่อความสบายใจและปลอดภัย หวาดกลัวมากเลย
ครับ
เพราะต้องเดินทางไปค้าขายอ่ะทุกวันเนี้ย
อืม ใช่ครับ
ค่ำคืนดึกดื่นก็ต้องออกบ้านเงี้ย
ใช่
เห็นว่าสมาชิกในครอบครัวนั้นมีเด็กด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
ครับ
มีครับข้างในมีเด็กด้วยฮะ
อืม
มีเด็กก็ เด็ก4 ขวบแล้วก็เด็กเพิ่งจบมหาลัยคนหนึ่งครับเป็นผู้หญิงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ได้รับผลกระทบ ก็หวาดกลัวก็ต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อนนะครับ
ครับ เคยคุยกับน้องๆสองคนไหมครับเขาทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมแล้วเขากลัวไหม
ไม่มีใครรู้อะไรเลย แล้วสมาชิกคนที่เขาทำน่ะ ที่เขาไปมีปัญหาข้างนอกอ่ะ เขาปิดบังโดยพวกเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
อืม
เราก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยเขาอยู่ไหน
ครับ
หมายถึงเด็กสองคนใช่ไหมฮะว่าเขากลัวไหมใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
เด็กสองคนเนี่ยที่จบมหาลัยเนี่ยอันนี้ได้กลัวมากนะฮะจนไม่กล้าเข้ามาเอาของที่บ้านเลยนะฮะ
ครับ เป็นผู้ชายผู้หญิงครับน้องคนนี้อ๋อ
ผู้หญิงครับผม ผู้หญิงเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเอาของที่บ้านเลยเนื่องจากหวาดระแวงว่าเฮ้ยจะเข้ามาแล้วต้องมาเจอคนกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะก็
ครับ
เลี่ยงที่จะไม่เจอดีกว่าเพราะว่าเขาไม่อยากมีปัญหาครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
ก็มาบ่อยฮะมาทุกวันวันละ4-5 รอบแต่ก็จะมาช่วงกลางวันนะฮะ
อืม ครับ
มาก็พยายามที่จะบุกรุกนะฮะพยายามที่จะเปิดประตูให้ได้
ครับ
แล้วก็มีลักษณะข่มขู่โวยวาย
ครับ
ครับผมแล้วก็ ขว้างตู้ไปรษณีย์เข้ามาในบ้านบ้างขว้างก้อนหินเข้าไปบ้างนะฮะเอาเศษขยะหน้าบ้าน ซึ่งเราเอาวางไว้ให้รถขยะมาเก็บนะฮะ
โยนเข้าไปในบ้าน
ครับ
เอาขว้างเข้าไปบ้างนะฮะ
โยนเข้าไป แล้วก็โวกวักโวยวาย
ก็โวยวายก็พอเราดูเราก็ยิ่งกลัวครับเราก็ยิ่งไม่กล้าเข้ามาซึ่งบ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะสำหรับ
ครับ ครับ
เจ้าของบ้านและสมาชิกในบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ณตอนนี้บ้านเนี่ยกลับกลายเป็นที่ที่อันตรายที่สุดแล้วเจ้าของบ้านยังไม่กล้าเข้ามาเลย
ครับ
นะฮะ